โยโยโยเที่ยงตรงเจอกันกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก ไลน์ แอด วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับอ้าวค่ำคืนวันอังคารนะครับคืนนี้บิ๊กแมตช์พี่เจเลียวเกมเวลาตีหนึ่งครึ่งครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกเล่นเย่าเยือนนะครับคืนนี้เป็นนัดแรกลูกาโน่จากสวิตเซอร์แลนด์ครับจะเปิดบ้านเจอกับเฟเนบาเช่จากตุรกีลูกาโน่เนี่ยเป็นรองแชมป์ลีกของสวิตนะครับมักเตียโครซี่คุมทีมครับแกนหลักก็อัลเบียนไฮดารีคุมเกมรับตรงกลางมีมาตินมาเกสแอนโทนิออสปาปาโดปูลอสนะครับแนวรุกอันโทเกอร์กิชโรมันมาเชกนะครับแล้วก็รวมไปถึงแคสเปอร์เปอร์ซีเบลโก้ครับในขณะที่เฟเนบาเช่ก็เป็นรองแชมป์ลีกตุรกีนะครับโจเซ่มูรินโญ่คุมทัพด้วยครับดาวดังก็เยอะเหมือนกันนะครับโดมินิกลิวาโควิดผู้รักษาประตูเกมรับก็ลาคาโซยุนชูนะครับตรงกลางเฟร็ดมิดฟิลด์บราซิเลียนครับแนวรุกก็นำโดยซูซานทาดิสเซบาสเตียนซีมาสกี้กองหน้าเอดินเชโก้ไหนจะมีเชงโตซุนก็เป็นตัวสอดแทรกอีกนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเนี่ยเขามองเฟเนบาเช่บุกมาเป็นต่อแน่ครับแม้ว่าจะมาเยือนครับแม้แต่ว่าคุณภาพตัวผู้เล่นเฟเนบาเช่ดูเหนือกว่าเยอะนะครับแถมมูรินโญ่เน้นแน่นอนนะครับต้องการเอาเฟเนบาเช่ไปรอบแบ่งกลุ่มให้ได้ครับดังนั้นเกมแบบนี้วัดใจเฟเนบาเช่มาเยือนก็จริงแต่ดีกว่านะครับ มีโอกาสสูงมากครับที่เฟเนบาเช่จะบุกมาเบียดชนะได้ก่อนในเกมแรกให้เชียร์เฟเนบาเช่เป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย